สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม อ่ะวันนี้นะครับมาติดตามฟุตบอลประจำวันพุธกันนะครับ วันนี้ สิบห้า มกราคมนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงกลางสัปดาห์ แต่ว่าฟุตบอลเตะกันเพียบเลยนะครับผมก็ ถ้าเป็นลีกใหญ่ๆก็จะมีพรีเมียร์ลีกนะครับบุนเดสลีกาเกาโชเซเรียอาแล้วก็ มีฟุตบอลถ้วยของสเปนกับฝรั่งเศสด้วยนะครับ อ่ะวันนี้ไม่เงียบเหงาอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนเรื่องของการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลวันนี้นะครับ ผมคัดมา สอง คู่นะครับ ก็จะเน้นในพรีเมียร์ลีกแล้วกันนะครับ ไปดูคู่แรกก่อนนะครับ ไปดู อ่าเอเวอร์ตันครับ เจอกับแอสตันวิลล่านะครับ เอเวอร์ตันครับ เปลี่ยนกุนซือใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จากชอนได ตอนนี้ก็ไปเป็น อ่าเดวิดมอยนะครับผมก็อ่าเป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งในรอบ สิบ กว่าปีนะครับแล้วก็เป็นกุนซือที่ต้องบอกว่าบทหน้าวสารของเอเวอร์ตันเนี่ย คือคนที่ผลงานดีที่สุดคนหนึ่งเลยนะครับเคยพาทีมไปเล่นยุโรปด้วยนะครับ ก็วันนี้ต้องบอกว่าการเจอกับวิลล่าก็ถือว่าเป็นงานที่ไม่ง่ายนะเพราะว่าวิลล่าผลงานค่อนข้างดีด้วยนะครับสามเกมหลังสุดวิลล่าชนะมาสองเสมอหนึ่ง ไม่แพ้ใครนะครับเสมอไบรตันชนะเลสเตอร์แล้วก็ชนะเวสต์แฮมมาในเกมล่าสุดนะครับ ก็จริงๆต้องบอกว่าเอเวอร์ตันเป็นรองกว่านะถ้าเกิดดูจากยุคปัจจุบันนะครับทั้งตัวผู้เล่นชื่อชั้นอะไรต่างๆสิ่งที่เป็น ข้อได้เปรียบคือการเล่นในบ้านแล้วก็อีกส่วนก็คืออาจจะเป็นเรื่องของ อาร์ตบอลเปลี่ยนโค้ชเพราะว่า นักเตะหลายๆคนน่าจะทุ่มเทกันมากกว่าปกติเพื่อที่จะเอาชนะใจเดวิดมอยนะครับเพื่อที่จะ สร้างโอกาสตัวเองได้เป็นตัวจริงของทีมนะต้อง แข่งขันกันมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเกมนี้นะครับมีโอกาสที่ค่อนข้างดีนะผมเชื่อว่าเดวิดมอยก็เป็นคนที่มี อ่าเป็นคนเก่าคนแก่ของเอเวอร์ตันแล้วก็มีอิทธิพลค่อนข้างมากนะแล้วก็เชื่อว่า วันนี้ทุกคนนักเตะเนี่ยน่าจะเล่นเพื่อถวายเลยผมเชื่อว่าเกมนี้อย่างน้อยนะครับเอเวอร์ตันน่าจะมีอย่างน้อยหนึ่งแต้มผมเชื่อว่าเกมนี้อย่างน้อยเอเวอร์ตันไม่แพ้ละกันนะครับผม ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูบิ๊กแมตช์นะครับเป็น นอร์ทลอนดอนดาร์บี้นะครับเป็นเกมระหว่างอาร์เซนอลเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ อาร์เซนอลครับผลงานช่วงหลังก็ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ นะครับสามเกมหลังสุดจากทุกรายการนะครับเสมอไบรตัน หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็ ในลีกคัพแพ้แมนยูส่วน เอฟ เอ คัพก็เอาขออภัยลีกคัพแพ้นิวคาสเซิลนะครับแล้วก็ เอฟ เอ คัพแพ้จุดโทษให้กับแมนยูมาหมาดๆเลยนะครับก็ต้องบอกว่า อาร์เซนอลก็ อา อาจจะมีอาการล้าสะสมมาเหมือนกันนะเพราะว่าต้องเล่นถึงช่วงของการยิงจุดโทษนะครับแล้วก็วันนั้นใช้ตัวหลักไปก็ประมาณครึ่งหนึ่งได้นะครับส่วนสเปอร์ก็จริงๆผลงานเดาทางยากนะผีเข้าผีออกนะครับ บทจะดีก็ดีบทจะไม่ดีก็ไม่ดีเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ในฟุตบอลลีกครับชนะลิเวอร์พูลมา หนึ่งศูนย์ ในเกมแรกนะครับส่วนเกมล่าสุด เอฟ เอ ครับ ก็ต้องเหนื่อยหน่อยจนถึงช่วงต่อเวลานะไปยิงสามลูกเลยใน การเจอกับแทมเวิร์ดแล้วก็เข้ารอบไปได้นะครับ ต่างฝ่ายต่างมีอาการล้ามาเหมือนกันแต่ว่าวันนั้นสเปอร์ใช้ ตัวสำรองเยอะกว่านะงานจะเบากว่าความฟิตจะดีกว่านะครับ อาร์เซนอลเนี่ยข่าวร้ายคือวันนี้ ไม่มีกาเบรียลเชซุสนะครับบาดเจ็บ เอ ซี แอล พักยาวแน่นอนนะแล้วก็ไม่มีดาวรุ่งอย่างเอ็นวาเนลี่นะครับเบนไวท์ แล้วก็บูโยซาก้าบาดเจ็บผมเชื่อว่าการขาดซาก้าอาจจะส่งผลค่อนข้างมากนะโดยเฉพาะเกมล่าสุดเนี่ยเห็นผลเลยนะว่าการไม่มีซาก้าเนี่ย เกมรุกค่อนข้างจะ ประสิทธิภาพต่ำลงนะในการเจอกับแมนยูนะครับ แต่ว่าทางสเปอร์เองก็ถือว่าอาการหนักเหมือนกันนะไม่มีประตูมือหนึ่งอย่างวิคาริโอกองหลังอย่างฟานเดอร์เฟนโรเมโลคริสเตียนอูโดกี้นะครับเบนจันคูก็เจ็บนะครับก็คือแผงหลังมีปัญหาแน่นอนนะครับแต่ว่าแนวรุกเนี่ยหวังผลได้นะซอนเฮงมินโซลันกี้กูลูเซสกี้ตรงกลางมีเมดิสันมีบิซูมาอะไรพวกนี้นะครับ ผมเชื่อว่าเกมนี้ดูเดือดแน่นอนนะคือชื่อว่าเป็นดาร์บี้แมตช์ ผมว่าโอกาสเนี่ยอาร์เซนอลมีมากกว่านะที่จะชนะได้แต่ผมคิดว่า ถ้ามองตามมุมมองของต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่าเงื่อนไขคืออาร์เซนอลต้องชนะขาดขาดเลยนะสัก สองศูนย์ หรือไม่ก็ สามหนึ่ง แต่ผมเชื่อว่าเกมนี้ไม่ง่ายนะครับผมเชื่อว่าเกมนี้สเปอร์ก็มีโอกาสที่จะเก็บแต้มได้เหมือนกันผมเชื่อว่าเกมนี้ถึงแพ้ก็ไม่น่าขาดนะครับผม อ่ะและนี่ก็เป็นสองทัศนฟุตบอลประจำวันที่เขามาฝากกัน สวัสดีครับ